รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หลายท่านคงหงุดหงิดกับอากาศร้อนนะคะ ไปไหนมาไหนก็รู้สึกว่าไม่สบายตัวค่ะ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ บางท่านนะคะ รอเวลานี้ก็คือฤดูกาลแห่งการรับประทานทุเรียนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดรักและชอบการรับประทานทุเรียนนะคะ ต้องเรียนว่าทุเรียนนี่แหละค่ะจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของคุณ หรือว่าความร้อนในร่างกายของคุณนั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะต้องแก้พิษแล้วก็ดับร้อนค่ะ ด้วยการที่หลังจากรับประทานทุเรียนนั้นให้ดื่มน้ำซึ่งเติมน้ำเกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายคลายความร้อนได้นะคะ แล้วก็คุณจะได้ไม่ป่วยด้วยนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะมาดับร้อนด้วยความสนุกสนานจากการเรียนภาษาอังกฤษกันก่อนค่ะ สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ เครื่องปรุงรสไอเชฟ รับประกันความอร่อย ด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง
How are you doing?
อืม reading a book
เฮ้ยตายแล้วท่านผู้ชมครู
ไม่อะคะ
หมดอารมณ์เลย
ตกใจ
ตายแล้วเดี๋ยวเราทักท่านผู้ชมก่อนดีกว่าคุณเก๋สวัสดีค่ะคุณเก๋
อ่า ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ดรวัชรวรรณฤทธิรงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติ
ค่ะ
คนแรกของเอเชียค่ะเลย
ค่ะนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมงงนะว่านี่คืออะไรเนี่ยเรากำลังนั่งดื่มชา
ค่ะ ดื่มชากันอยู่ที่ร้านภูริตัน
นี่ชาที่นี่ น่ารักดูสิ
น่ารักมากเขา
นะคะ
ในการที่เขาจะเสิร์ฟหรือเขาจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเนี่ยเขาทำแบบนี้
อ่า อ่า ในนี้มีบ้านด้วยทำให้นึกถึงสภาวะที่เราเพิ่งหลุดรอดพ้นมาจากภาวะน้ำท่วมใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ ชิมนิดนึงนี่ทำจากเขาบอกว่าเออมีชาเขียว
ผสมเยอะเลยใช่ไหมอย่างของครูนี่ก็จะมีเออกรงเออเกรอะไรชาที่แบบว่าโอ้รสนิยมดีนั่นเลยเข้าเรื่องเราเมื่อกี้ที่ครูเพิ่งเอ่อตกใจเมื่อสักครู่นะคะครูถามคุณเก๋ว่า
ค่ะ ส่วนผสม แล้ว
how are you doing นะคะ
ค่ะ reading a book
uh, reading a book ลองเดานะคุณเก๋ภาษาอังกฤษเนี่ยท่านผู้ชมค่ะมันต้องใช้
ค่ะ
sense ในการเรียนนะคะ do it by sense ไม่ใช่ do it by memory ไม่ไม่จำไม่นั่งท่อง
อืม ไม่ได้เลย
นะต้องสังเกตอาการครูเพิ่งมาเจอคุณเก๋ครั้งแรกครูบอกว่า hey how are you doing
ค่ะเออ
แปลว่า
เป็นไงสบายดีหรือเปล่า
เออเป็นยังไงสบายดีเปล่าคุณเก๋บอกว่านั่งอ่านหนังสืออยู่มันก็คนละเรื่องถูกไหมคะท่านผู้ชม
ค่ะ อาจารย์โกรธเลยไม่อยากจะให้เป็นลูกศิษย์อีกแล้ว
นั่นน่ะสิคุณจะปลดระวางและแต่ดีว่าวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไหวตัวทันนะคะเรามาสอนท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเรื่องเกี่ยวกับการใช้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
how มั่งดีกว่าครูอยากจะถามคุณเก๋ว่า
เรื่องแต่ว่า ค่ะ
บ้านคุณเก๋เนี่ยระยะทางไกลจากร้านเนี่ยกี่กิโลไหนถอดภาษาอังกฤษให้ครูฟังสิ
อือหือ ค่ะ ถอดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ถอดเป็นภาษาอังกฤษเลยเมื่อกี้บ้านคุณเก๋ไกลจากที่ไกลจากบ้านมานี่กี่กิโล
ก็ต้องเป็น how far อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าถูกแล้วนะคะ
อืมก็มีกฎอยู่ สี่ ข้อตามที่อาจารย์สอนนะคะก็เรื่องของคำศัพท์นั่นเป็นข้อแรกใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองก็คือเรื่องของการประกอบประโยค
อืม
ข้อที่สามก็คือคำศัพท์ที่หลากหลายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่สี่นั่นก็คือการฝึกทำแมปนะคะ
ค่ะ
เราก็เรียนรู้กันไปแล้วก็ค่อยๆฝึกใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะสามารถพูดได้อย่างปัจจุบันทันด่วน
ค่ะ
มาพูดถึงกลุ่มค่ะ
ทีนี้คนฝึก
กลุ่มการเรียนบ้างนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะแปดถึงสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ปีเป็นกลุ่มที่จะเรียนด้วยกัน กลุ่มนี้คงไม่มีใครอายกันหรอกนะคะอาจารย์
ค่ะ โอ้ไม่มีใครอายเพราะว่าเด็กนี่เขาเคลียร์ใช่ไหมคะเพราะว่าตามกฎของ
ค่ะ
ดี ไอ วาย Mind Map เนี่ยที่จะมาฝึกพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าหนึ่งปรับความรู้ให้เป็นศูนย์ไวยากรณ์ต้องเอามาไหมคุณเก๋ไวยากรณ์เนี่ยไม่ต้องเลยท่านผู้ชมยิ่งมาเป็นภาคขาวเนี่ยยิ่งครูยิ่งชอบเติมอะไรได้นี่เด็กจะไวมากและถ้าผู้ใหญ่ล่ะบางคนบอกอ๋อแน่นอนฉันส่งลูกฉันได้ตัวฉันนี่มันสมองมันไม่ไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ไม่ต้องเลยนะคะ ค่ะ นะคะ อืม ค่ะ อืม นะคะ
ทิ้งมาเป็นสิบปีแล้วจะให้ฉันมาสตาร์ทจำใหม่เนี่ยต้องจำไหมคุณเก๋มันต้องมานั่งจำไหมเนี่ยถามจริง
นะคะอาจารย์ก็จะมีเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยจำได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัยเนี้ย สิบห้า ปีขึ้นไปถึงกี่ปีก็ตามอ่ะ
ค่ะ
เป็นวัยที่จะมาเรียนด้วยกัน แล้วก็ไม่ต้องอายกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าไม่ต้องอายนะเพราะนั้นคำว่า
อ่า
mind map เนี่ยเสริมนิดนึงนะคะครูไม่ได้พยายามใช้คำว่าจำนะคุณเก๋นะคะแต่คำว่า
ค่ะ
map เนี่ยคือการใช้สถานการณ์มา matching กันให้เกิดการเขาเรียกเหมือนกับเราจะจดจำไปเองอย่างเราไม่รู้ตัวใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะหรืออยากจะให้ครูเนี่ยเป็นผู้ฝึกให้ติดต่อมาได้ที่ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
อี ดี ซี นะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง นะคะหรือที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งเก้า ได้ทุกเบอร์เลยค่ะถ้ามีโอกาสก็คงได้มาเป็นลูกศิษย์เหมือนที่คุณเก๋ฝึกกับครูนี่แหละค่ะนะคะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะขอบคุณแขกรับเชิญของเรา แล้วก็ขอบคุณร้านภูริกันด้วยขอบคุณค่ะสวัสดี
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเก๋สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด แปด ตอน หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า
ช่วงขับไปเที่ยวไปกับ อีซูซุ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแอมปริญญาในช่วงขับไปเที่ยวไปกับ อีซูซุครับวันนี้นี่นะครับผมอยู่ที่สนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คนั่นเองนะครับอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับมาหาของอร่อยอร่อยเจ๋งๆทานกันแต่ว่าจะมีอะไรนั้นตามผมไปดูด้านในดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะต้องมาร้านนี้เลยที่บ้านผมเนี่ยชอบทานมากเลยนะครับนี่ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ขายดิบขายดีคุณผู้ชมต้องรีบมานะครับมาช้านี่ร้านนี้หมดไวจริงๆเอาหนึ่งชุดฮะอิ่มสุขโขคุณพี่ที่นี่นี่ไม่ธรรมดานะครับคนขายนี่สวยส้มตำก็อร่อยด้วย
สำคัญลูกสาวสวยกว่าคุณแม่
โอ้ลูกสาวสวยกว่าคุณแม่ด้วยนะฮะที่นี่นะครับมีส้มตำหอยดองตำซั่วตำทะเลตำรวมมิตรตำผลหมากรากไม้เอาเหลือหน้าที่ตำอย่างเดียวเอาต้องตำมาชิมไปด้วยฮะ
อ่ะตักชิมได้เลย
อือหือแซ่บฮะ อือหือ คุณผู้ชมครับ ที่สนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คเนี่ยนะครับผมก็เปิดขายทุกวันเลยมีของอร่อยเยอะแยะมากมายถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีเวลาก็มาท่องเที่ยวที่นี่หาของอร่อยทานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผัดไทยโบราณนะครับเจออน
ร้อน ทำให้มันร้อน
อร่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับการที่ผมนะครับพามาเที่ยวสนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คแห่งนี้นะฮะโอ้โหมาใกล้ครับก็เข้ามาเส้นทางเลี่ยงเมืองสนามบินน้ำนะฮะก็จะเจออยู่เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงขับไปเที่ยวไปกับ อีซูซุเนี่ยนะครับของแอมก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะผมขออิ่มอร่อยต่อกับผัดไทยสุดอร่อยของเจออนซะหน่อยนะจ๊ะ
เท่ ลุย ลงตัว อีซูซุ ดีแม็ค วี ครอส ใหม่
โอ้วันนี้เก๋สั่งอาหารมาไม่รู้ว่าถูกใจพี่คาร่าหรือเปล่า
อืม น่าทานมากเลยสลัดก็ใส่หลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะพยายามให้แบบว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
โอ้ดีค่ะ
แต่แต่มันก็มีแบบว่านิดนึง
มีชีส <laughs> ไม่เป็นไรนานๆทีเนาะ <chuckles> อ่ะ
ชีสค่ะเพราะมันเป็นเชฟสลัด ค่ะ ลองลองลองชิมดูดีไหมคะ
อ่า
โอ้ยเขากระซิบมาว่าถึงเวลาที่เราสองคนต้องทักทายคุณผู้ชมแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือแขกรับเชิญของเก๋ในช่วงนี้ค่ะพี่คาร่าค่ะ
อ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นัดกันมาเจอกันที่ร้านอาหารเดจาวูนะคะเราอยู่ที่ร้านเดจาวูโรงแรมพูแมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาล่ะคราวนี้มาอัปเดตในเรื่องที่คุณผู้ชมอยากรู้และเก๋ก็อยากรู้ด้วยนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวหน้าเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะต้องเริ่มแนะนำคุณผู้ชมกันยังไงดีคะ
ก็พี่ว่านะคือเริ่มจากตัวเองจะดีที่สุดคือ
ค่ะ
basic เลยอย่างเมื่อกี้เราคุยเรื่องอาหารไปแล้วใช่ไหมคะแต่พี่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องออกกำลังกายมันก็ส่งผลถึงผิวเรานะคะ
ค่ะ อาหาร อืม แต่ครั้นี้ทราบมาว่าที่เราเคยคุยกันเนี่ยตัวช่วยก็สามารถช่วยคุณผู้ชมได้ซึ่งพี่คาร่าก็สามารถที่จะช่วยยืนยันตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ว่าตอนที่พี่อายุน้อยกว่านี้นะก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะมากก็
ค่ะ ค่ะ
basic อย่างที่เล่ามาไว้แต่พออายุมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
พวกริ้วรอยนะมันมาเยอะมากคือครีมอย่างเดียวเอาไม่อยู่ใช่ใช่
มากันแบบว่า <chuckles>
ทั้งริ้วรอยต่างๆแล้วก็พวกเอ่อผิวไม่กระชับเนี่ยบริเวณคางหรือว่าลำคอเนี่ยของพี่เป็นเลยนะคะอืม
ค่ะ อื ม ดังนั้นจึงว่าคนณวัยหนึ่ง <chuckles> ก็เลยต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทีนี้ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยจะช่วยอะไร
ค่ะ วัยหนึ่ง ใช่ ถ้าของพี่เลยนะพี่จะเน้นเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ความที่กว่าเอ่อไม่กระชับของผิวเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่จะเน้นการทำทรีทเมนต์กระชับผิวหน้าก็คือผลที่ได้เนี่ยนะเห็นชัดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทำสม่ำเสมอเนี่ยยิ่งเห็นผลดีมากๆก็คือ
อืม
พวกความไม่กระชับของใบหน้าเนี่ยนะคะ มันจะถูกยกขึ้น ก็คือผิวเราจะเต่งตึงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ผิวหน้าจะเรียวขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จางไป
เพราะฉะนั้นถ้าที่พี่คาร่าพูดถึงมันจะกระชับตั้งแต่ตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้ขึ้นไปจนถึง
ใช่ จากจากคอเนี่ยขึ้นไปที่กรามค่ะ
ตาเลยอ๋อคอด้วยซ้ำ
แล้วก็ขึ้นไปเลย เพราะว่าพี่ว่าเวลาทำทรีทเมนต์เนี่ยเราจะสวยเฉพาะหน้าไม่ได้
อืม ค่ะ
เราต้องทำบริเวณลำคอด้วย
ก็คือว่าก่อนและหลังทำเนี่ยเราเราสามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไปทำเนี่ยนะคะ เขาจะมีเครื่องที่ถ่ายภาพเราไว้ก่อนทำแล้วก็พอหลังทำเนี่ยก็มาถ่ายภาพอีก
อืม ค่ะ
เราก็เลยสามารถเปรียบเทียบได้ว่าริ้วรอยเนี่ยมันจางลงไปแค่ไหนนะคะ
อือฮึ
อย่างเรื่องของรูขุมขน ก็ดูได้เลยว่ารูขุมขนเราเล็กลงแค่ไหนนะคะหรือว่า
ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อ บริเวณ เอ่อ แก้มเนี่ยนะคะยกขึ้นกี่องศาเนี่ย
ค่ะ อา
เครื่องก็จะบอกออกมาเป็นตัวเลขเป็นกราฟให้เราได้เห็นเลย คือทำแล้วรู้สึกสบายใจอะค่ะว่าเออทำแล้วคุ้มค่านะ
ค่ะ อืม
เพราะว่า
อืม
มีหลักฐานพิสูจน์ว่าก่อนทำเป็นยังไงหลังทำเป็นยังไง
ค่ะ ทีนี้หลายคนยังคงเป็นห่วงถึงเรื่องของความระคายเคือง
อืม
มันอาจจะมีบ้างหรือเปล่าคะ
อันนี้ผู้หญิงกังวลนะ แต่ว่าที่พี่ทำนี่ไม่เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีความระคายเคือง
อืม
ผิวไม่แสบไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ
ไม่ ไม่มีความแดงเลยอะค่ะ ก็คือเป็นปกติ พอทำเสร็จเนี่ยเราก็สามารถไปใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องไปพักฟื้นอะไร
อืม อา
พอเสร็จเนี่ยเราก็ออกไปทำงานได้เหมือนเดิม สองสามวันแรกนี่ก็เลี่ยงแดดจัดหน่อยนะคะแล้วก็ทาครีมกันแดดตามปกติของเราเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ถามถึงในส่วนของความพอใจในการเปลี่ยนแปลงบ้างอะค่ะ
พอใจมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่ว่าเห็นผลชัดเจนคือพี่ส่องในกระจกเนี่ย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เราดูหน้าเราทุกวัน เรารู้ว่าข้อบกพร่องมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วพอมันได้รับการแก้ไขทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามีความสุขอะค่ะแฮปปี้มาก
อืม อืม
อย่างเพื่อนบางคนเนี่ยได้แต่คุยโทรศัพท์ พี่ก็จะบ่นนู่นบ่นนี่ผิวฉันไม่ดี
ค่ะ <chuckles>
แก้มฉันไม่กระชับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเพื่อนมาเจอตัวเพื่อนบอกว่า อุ๊ย ปัญหาที่เคยบ่นเนี่ยมัน มันหายไปแล้วนะ ดีขึ้นมากๆใช่
หายไปแล้วอื
พี่ก็แนะนำให้ลองไปทำกันบ้าง
ม
เพื่อนๆก็ได้ผลทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเก๋แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะ The Skin Doctor สถาบันดูแลผิวหน้าและชะลอวัยจากประเทศออสเตรเลีย โทร ศูนย์สอง หกเก้าหก หนึ่งหนึ่งสองสอง สนับสนุนโดย Healthy Made เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง สวัสดีค่ะ พบกับเส้นทางประหยัดน้ำมันโดย พี ที ที Blue Innovation อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่บนถนนวิภาวดีขาออกค่ะ วันนี้ค่อนข้างมีเวลาจำกัดอีกเช่นเคยค่ะ จะต้องเดินทางไปในย่านลาดพร้าวนะคะ ประมาณลาดพร้าวซอย หกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ขับอยู่บนถนนวิภาวดีนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะมองหาเส้นทางลัดว่าจะใช้เส้นทางไหนดี จะได้ไม่ต้องขับผ่านปากทางลาดพร้าวค่ะ โดยปกติแล้วหากเราจะเดินทางไปลาดพร้าวก็ต้องผ่านห้าแยกลาดพร้าวค่ะ แต่หลายคนก็มักจะระอาใจกับการจราจรที่คับคั่ง ขอชวนมาเลือกใช้เส้นทางลัดด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อเราขับผ่านด้านหน้าของสโมสรกองทัพบกนะคะ ก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะเลือกใช้เส้นทางลัดถนนสุทธิสารวินิจฉัยค่ะ ตรงไปจนถึงแยกไฟนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าสุทธิสารค่ะ เมื่อเจอแยกสุทธิสารให้เราเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุทธิสารวินิจฉัยได้เลยค่ะ บนถนนสุทธิสารก็จะขนาบไปด้วยซอยอินทามระทั้งสองข้างทางเลยนะคะ เพียงแค่คุณขับตรงมาเรื่อยๆด้วยความระมัดระวังและเคารพกฎจราจรค่ะ เพราะตลอดเส้นทางมีทั้งรถจักรยานและรถมอเตอร์ไซค์ ข้อคิดดีๆสำหรับวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะทุกท่านค่ะ ควรเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยกันลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และยังสามารถช่วยบรรเทาการจราจรบนท้องถนนที่ติดขัดอีกด้วย ที่สำคัญเลือกน้ำมันประสิทธิภาพดี เพื่อลดมลภาวะเป็นพิษด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาที่รถไม่ติดใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เราก็จะตรงมาเจอกับแยกรัชดาสุทธิสาร พอเราตรงมานะคะ ก็จะเจอแยกรัชดาค่ะ ข้ามแยกรัชดาแล้วตรงต่อมาได้เลยค่ะ การขับขี่บนถนนเส้นนี้ไม่มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษค่ะ เพียงแค่คุณขับตรงมาเรื่อยๆ แล้วมองหาป้ายลาดพร้าว หกสิบสี่ ซึ่งเส้นทางลัดนี้นะคะ ก็จะบรรจบกับซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ แยก สี่ พอดิบพอดีค่ะ ค่ะพอเราออกจากซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ แล้วนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราได้ทั้งเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาไปบางกะปินะคะเลี้ยวซ้ายก็มาออกโชคชัยสี่นะคะเพราะอย่างนี้นี่เองนะคะหลายๆท่านจึงนิยมใช้เส้นทางลัดเส้นทางนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่แนะนำไว้ค่ะในการที่จะช่วยคุณผู้ชมประหยัดน้ำมันในชั่วโมงเร่งด่วนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ พี ที ที Blue Innovation ที่แนะนำเส้นทางลัดให้กับเราค่ะ
สนับสนุนโดย Blue Gasohol อี ยี่สิบ พี ที ที Blue Innovation จากปตท.
และในช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะผลไม้ที่ช่วยดับร้อนจะทำให้เราหายหงุดหงิดได้นะคะอย่างเช่นแตงโมหรือว่าแตงไทยนะคะหรือว่าผลไม้สมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะและที่สำคัญนะคะจากเดิมที่เคยดื่มน้ำวันละแปดแก้วนั้นน่าจะเพิ่มเป็นวันละสิบสองแก้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงต่อไปนะคะคุณเพชรยังรอคุณผู้ชมอยู่นะคะเพื่อที่จะพาไปเที่ยวค่ะแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับวันหยุดนี้ด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โรงเรียนไทยไต้หวัน บี ดี ไอ เทคโนโลยี รับสมัครนักเรียนใหม่แล้ววันนี้ โทร ศูนย์สอง สามสามเจ็ด สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึงสอง
สวัสดีค่ะ